สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านเลยนะครับคลิปนี้ก็เจอกันนะครับกับแนวทางเนาะในรอบดึกนะครับก็จะเป็นลาวกาชาดนะครับดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับแล้วก็หุ้นดาวโจนส์นะครับพี่ๆเนาะสำหรับค่ำคืนวันที่ สิบหก นะครับกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผมสำหรับวันนี้เนาะผมขออภัยด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่ติดตามแนวทางรัฐบาลไทยนะครับพี่ๆเนาะก็ มาแค่เลขเด่นนะครับผมเนาะเจาะไม่มานะครับพี่ๆเจาะไม่มาเนาะก็ผมให้ ผมให้เด่นแปดนะครับแล้วก็ลูกที่สองเนาะสองไม่มานะครับมาแค่เลขแปดแต่ว่าตัวเจาะนั้นไม่มานะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับพี่ๆเนาะสำหรับรัฐบาลไทย ส่วนแนวทางเมื่อคืนนะครับลาวกาชาดให้สองกับแปดผลที่ออกเจ็ด สี่ เก้ากับห้า หนึ่งนะครับอันนี้หลุดไป นะครับ เน้นสอง ห้าเนาะนะครับแต้มเดียวอีกแล้วนะครับ ดาวโจนส์ วี ไอ พี ให้หนึ่งกับเจ็ดผลที่ออกเจ็ด เจ็ด ศูนย์ ห้า สองนะครับใครรูดที่เจ็ดเข้าไปที่เจ็ดศูนย์ หุ้นดาวโจนส์ให้สี่กับหกผลที่ออกสาม สี่ ห้า สอง สามเนาะใครรูดที่สี่เข้าไปที่สี่ ห้านะครับพี่ๆเนาะก็ถ้าดูเนี่ยเรียงเลยเนาะหุ้นดาวโจนส์เนี่ยสอง สาม สี่ ห้านะครับพี่ๆก็มาแค่สายรูดนะครับสายเจาะยังไม่แม่นพอนะครับพี่ๆส่วนในค่ำคืนวันที่สิบหกนะครับผมเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับชื่นชอบในรอบไหนขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ลาวกาชาดนะครับผมคืนนี้ให้ไปที่เลขสี่กับเลขแปดนะครับผม สายรูดนะครับให้ไปที่เลขสี่ ให้ไปที่เลขสี่นะครับผม สี่ หนึ่ง สี่ ห้า สี่ แปด แปด หนึ่ง แปด ห้า แปด เก้า สามตัวแปด สี่ หนึ่งนะครับผม ส่วนดาวโจนส์ วี ไอ พี ดาวโจนส์ วี ไอ พี ให้ไปที่เลขเก้ากับเลขห้านะครับ สายรูดนะครับผม ให้ไปที่เลขห้า ห้า ศูนย์ ห้า เจ็ด ห้า เก้านะครับ เก้า ศูนย์ เก้า สอง เก้า เจ็ด สามตัวเก้า ห้า ศูนย์นะครับ ส่วนหุ้นดาวโจนส์นะครับผม หุ้นดาวโจนส์คืนนี้ผมให้ไปที่เลขหนึ่งนะครับกับเลขแปด สายรูดนะครับให้ไปที่เลขแปดนะครับผม แปดสี่ แปดห้า แปดหก หนึ่งสี่ หนึ่งห้าหนึ่งหกสามตัวหนึ่งแปดหกนะครับผม นะครับแนวทางก็ตามนี้เลยนะครับพี่ๆชื่นชอบรอบไหนนะครับคืนนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับปังๆเนาะกับแนวทางที่แอดวางให้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ